สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดด้วยนะจ๊ะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำตามสัญญานะครับ ขอเวลาอีกไม่นานนะครับทุกคนก็ตามที่พี่ได้สัญญาไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็พี่จะมาแจกฟรีสิขั้นสูงหนึ่งผู้โชคดีนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมารีวิวอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆของเกม FreeFire ด้วยนั่นเองนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะมีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคนโอเค ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับอัปเดตตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน Elite Pass นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเพชรให้ผู้โชคดีของเรากันเลยดีกว่านะครับทุกคนเนาะก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อมันมาแล้วนะครับทุกคนนะเอ่ออีเวนต์นะครับนี่เนาะ pre-order สั่งจองล่วงหน้านั่นเองนะครับนี่ฮะทุกคนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ Fire Blade Foxy นะครับผมนะลมหายใจแห่งฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเติมเพชรให้ผู้โชคดีกันก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ารายละเอียดกิจกรรมกันนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดจากคลิปนี้เลยนะครับทุกคนฮะนี่เนาะก็เดี๋ยวจะทำการเติมเพชรให้เลยนะครับกดคัดลอก ยู อาร์ แอล ไปแล้วก็สุ่มหาผู้โชคดีนะครับหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะไปดูที่หน้า Facebook นะครับว่าทำตามกติกาแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่พี่หาผู้โชคดีเจอเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  Facebook นี่เหรอดูซิ อืมเอ้าทุกคนครับเจอพอดีเลยฮะ Facebook นี้นะครับผมนะ Boche Love นะครับนี่เนาะก็ทำตามกติกาใช่ไหมโอเคทำตามทุกอย่างแล้วนะครับพี่ขอให้ผมได้นะครับสาธุโอเคครับพี่ก็จะขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะน้องเป็นผู้โชคดีได้รับ สิทธิ์ขั้นสูงฟรีนั่นเองนะจ๊ะโอเคพี่ก็จะเติมเพชรเข้าให้ในดีเลยนะจ๊ะรถยนต์รถยนต์นะรถยนต์นะ รถยนต์นะยืนยันไป ไฟจราจรเอาอะไรเนี่ยทำไมมันมีพวก โอ้ยบ้าบอคอแตกจริงเอา เจริญแล้วไปยืนยันเออเข้าสู่ระบบไปนะครับอ่านี่เนาะเป็นชื่อ เอ เอฟ เค อารกนะครับเนาะเป็น Facebook นี้นะครับทำตามกติกาเนาะกดหัวใจให้เลยนะครับนี่เนาะน่ารักมากเลยนะจ๊ะนี่เนาะสุ่มเจอนะครับทำตามทุกอย่างแล้วนะครับขอให้ได้สาธุโอเคยินดีด้วยนะครับอ่าโอเคก็จะเติมเพชรเข้าให้ในดีเลยนะครับเนาะเอาไปสั่งจองสิทธิ์ขั้นสูงกันเนาะ เอาไปเลย หนึ่งพัน เพชรนะครับทุกคนฮะ นี่เลยครับเราเติมให้จริงๆนะครับไม่ได้หลอกเลยนะจ๊ะโอเค เติมเข้าให้ในดีเลยนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะจ๊ะก็เติมเพชรให้แล้วกดไปเลยฟึบนี่ฮะเติมไปแล้วนะจ๊ะ หนึ่งพัน เพชรนะฮะแม่แห่ยินดีด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งพัน เพชรเนาะโอ้ตายแล้วกระเป๋าจิ้งจอกนะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งพัน เพชรแลกกระเป๋าก็โอเคอยู่นะครับกระเป๋านี่พวกนี้คือมันไม่มีมาขายอีกนะ ก็คือมาแล้วมาเลยอ่ะสิขั้นสูงอ่ะจัดไป กระเป๋าโอ้โหไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โหโคตรธรรมดาครับกระเป๋า กิจกรรมต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับกิจกรรมห้าวันมันถึงศุกร์นั่นเองครับก็เหมือนเดิมลงมาเล่นเกมให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะครับก็รับไปเลย Water Elemental นะครับทุกคนฮะนี่เลยเนาะกล่องสุ่ม skin ปืนฟรีๆสิบกล่องนะครับนะเพียงแค่ลงเล่นเกมครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนั่นเองนะครับรับฟรีไปเลยฮะโอเคทุกคนอัปเดตต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกโทเค็นนะครับทุกคนนะก็โทเค็นอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของโทเค็นที่เกี่ยวกับอ่าพวกของเกี่ยวกับห่วงยางอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็จะมีเป็นพวกโทเค็นห่วงยางนะครับแล้วก็เป็นอ่าพวกอะไรนะที่มันเกี่ยวกับอ่า summer หรือว่าฤดูร้อนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็อันนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นพวกห่วงยางนะครับเห็นไหมมันจะมีรูปห่วงยางใช่ไหมทุกคนห่วงยางด้านบนสุดนะจะมีห่วงยางหนึ่งอันสองอันสามอันแล้วก็เป็นลูกบอลนะครับผมนะคล้ายๆลูกบอลชายหาดนะครับทุกคนนะก็อันนี้เนี่ยจากการคาดคะเนและการคาดเดาของพี่แล้วนะครับผมนะคิดว่าน่าจะเป็นโทเค็นให้เราเก็บเอามาแลกครับผมฮะก็อาจจะเอามาแลกเป็นพวกชุดนะครับอ่าอันนี้พี่ก็คาดคะเนไปล่วงหน้าเฉยๆนะครับนะแล้วก็เป็นกระทะนะครับกระทะแตงโมหรือว่ากระทะพิเต้เอ็กเซนไฟเยอร์นะครับทุกคนนะก็กระทะแตงโมนะครับนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรูปตัดต่อหรือเปล่านะครับทุกคนนะเอาเป็นว่าไอ้กระทะกับอันโทเค็นเนี้ยนะครับผมนะอาจจะมีส่วนเป็นไปได้ที่จะเป็นโทเค็นให้เราแลกนะครับแต่ว่าในการแลกเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแลกชุด summer หรือเปล่านะครับผมนะอาจจะไม่ได้แลกชุด summer ก็ได้อาจจะเป็นแลกแบบอย่างอื่นอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็แค่เป็นการคาดคะเนเฉยๆนะครับนะนี่เนาะชุด summer ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกกระทะก็จะเป็นรูปตามนี้นะฮะส่วนพวกอ่าอะไรนะไอโทเค็นมันก็จะเป็นภาพเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูไปนะครับนะอันนี้คือรูปโทเค็นทั้งหมดเลยนะครับนะในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับนะก็ตามนี้นะครับอืมก็น้องๆก็น่าจะเคยเห็นโทเค็นพวกนี้ผ่านหูผ่านตามาอยู่นะครับบางโทเค็นเนาะอืมก็ตามที่พี่รีวิวให้ดูเลยตามนี้นะครับนะนี่พี่ก็แค่คาดคะเนเฉยๆหรือว่าคาดเดาเฉยๆนะครับเพราะว่ากิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอ่ามันเคยมีให้เอาโทเค็นพวกนี้ไปแลกชุดว่ายน้ำฟรีนะทุกคนเออก็แบบอาจจะมาเหมือนกัน เนาะก็รอติดตามรับชมกันได้เร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่มีข้อมูลหรือว่าอัปเดตต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่รีบมาดูแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆนี้นะครับรู้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือพี่ก็การันตีไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้โทเค็นนี้นะครับมันจะแลกชุดซัมเมอร์จริงๆหรือเปล่านะครับนะโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตใหม่ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ของเกม FreeFire กันดีกว่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอัปเดตทุกอย่างในวันที่สามมิถุนายนที่จะเกิดขึ้นกันนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตเลยละกันนะครับนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนอัปเดตทั้งหมดก็จะเป็นตามนี้นะครับทุกคนนะอันนี้เนี่ยพี่ไปแคปภาพมาจากอ่าหน้า Facebook Fanpage ของ Garena Free Fire Thailand ของเราเลยนะครับรูปภาพทั้งหมดนี้คือรูปภาพข้อความจริงๆของ จี เอ็ม Server ไทยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ในวันที่สามมิถุนายนนะครับพฤษภามิถุนาเออใช่เดือนมิถุนายนนะครับวันที่สามเดือนมิถุนายนจะมีอัปเดตทั้งหมดตามนี้นะครับใครอ่านไม่ทันนะครับแนะนำว่าให้หยุดรูปหรือว่าหยุดคลิปไว้แล้วก็อ่านให้จบนะครับนะก็สนับสนุนให้น้องๆคนไทยอ่านหนังสือเกินคนละแปดบรรทัดนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกใครไม่อยากอ่านก็เดี๋ยวกดลิงก์ข้างล่างก็ได้เออกดอ่าลิงก์ใต้ description นะทุกคนเออกดเข้าไปแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดเต็มๆได้ที่แฟนเพจของ Garena Free Fire เดี๋ยวพี่ได้ทิ้งรูปไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้คือที่พี่แคปมานี่ก็คือเป็นสรุปทั้งหมดนะครับนะที่ จี เอ็ม จะอัปเดตเข้ามาในวันที่สามเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็นั่งอ่านกันได้ชิวๆนะครับผมนะก็อ่านเสร็จก็ไปนั่งใจอ่าอ่านเสร็จก็ไปเรียนออนไลน์กันเด้อตั้งใจเรียนเด็กๆนะเรียนจบแล้วก็จะได้มีงานมีการทำนะจ๊ะไม่ได้แบบว่ามานั่งทำ YouTube แบบพี่เด้อ <laughs> สู้ๆนะครับทุกคนนะขอให้ตั้งใจเรียนนะฮะอ่านจบก็อย่าลืมไปเรียนหนังสือหนังสือด้วยนะจ๊ะก็ตามนี้นะครับอัปเดตทั้งหมดเนาะเดี๋ยวพี่จะปล่อยภาพไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะจนกว่าทุกคนจะอ่านจบนะใครอ่านไม่ทันอะไรยังไงก็กดหยุดคลิปไว้แล้วก็นั่งอ่านได้นะครับทุกคนฮะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตใหม่ๆและกิจกรรมต่างๆของ FreeFire ในวันนี้นะฮะมีใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษบ้างครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรมาใหม่อีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่รีบมารีวิวให้เลยนะครับทุกคนครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรหรือว่าอยากจะรู้อะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปพี่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก่อนจะคอมเมนต์นะครับทุกคนฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับก็เราจะมาเจอกันใหม่อีกทีนึงในคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊ก